คุณคิดว่าคนที่มีเงินมากกว่าจะชนะเสมอใช่ไหมครับ ผิด ปี 48 ก่อนคริสตกาล ราชินีอียิปต์คนหนึ่งเอาชนะจักรวรรดิโรมที่ทรงพลังที่สุดในโลก ไม่ใช่ด้วยกองทัพ แต่ด้วยพรมผืนเดียว และวันนี้ในปี 2025 ธุรกิจเล็กๆในกรุงเทพกำลังจะใช้กลยุทธ์เดียวกันนี้ เพื่อต่อกรกับยักษ์ใหญ่ที่มีเงินมากกว่าเป็นร้อยเท่า เอาล่ะครับ เรามาทำความรู้จักกับธุรกิจเล็กๆที่ว่านั่นกันก่อน ณ มุมหนึ่งของกรุงเทพ เมืองที่ค่าครองชีพแพงกว่าค่าตัวนักร้องเกาหลี มีดีไซเนอร์สาวน้อยคนหนึ่งกำลังนั่งกุมขมับจนผมจะร่วงหมดหัว น้องชื่อมะลิครับ เจ้าของแบรนด์ผ้าไหมสุดคราฟต์ชื่อก็เก๋ซะด้วยนะ สยามไหมทอง ฟังดูดีมีชาติตระกูลสุดๆ ส่วนห้องทำงานของน้องนะ บอกเลยว่ากลิ่นผ้าไหมฟุ้งตลบอวนไปหมด เหมือนแบกประวัติศาสตร์ไว้ทั้งหมู่บ้าน น้องมะลิแกประคบประหงมผ้าแต่ละผืน ราวกับมันคือลูกชิ้นลูกสุดท้ายในชามก๋วยเตี๋ยว คือมันมีคุณค่าทางใจแบบสุดๆอะครับ แต่ความฝันอย่างเดียวมันซื้อข้าวกินไม่ได้ไงครับ คู่แข่งของน้องมะลิก็คือ แบรนด์ Fast Fashion ระดับโลก ชื่อกระแส ชื่อสมตัวเลยครับ เพราะมันคือจักรวรรดิแห่งกระแสของจริง ไอ้แบรนด์เนี้ยมันไม่ต้องมี story อะไรทั้งนั้น มันมีสิ่งที่เรียกว่าเงินกับอัลกอริทึม มันรู้ว่าวัยรุ่นจะกรี๊ดสีอะไรในสัปดาห์หน้า มันรู้ว่าต้องจ้างคนดังคนไหน มาทำปากจู๋ถ่ายรูปแล้วยอดไลค์จะพุ่ง แล้วที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรคุณรู้ไหม มันก๊อปครับ ก๊อปลายผ้าของน้องมะลิไปดื้อๆเลย แล้วเอาไปพิมพ์บนผ้าเกรโรงงาน ขายในราคาที่ถูกกว่าค่ากาแฟแก้วหนึ่งของน้องมะลิซะอีก ผลลัพธ์ก็คือ เละครับ น้องมะลิโดนบดขยี้แหลกคาโซเชียล จนสุดท้ายน้องมะลิของเราก็ได้แต่รำพึงกับตัวเองเบาๆว่า ค่าเช่าก็ขึ้น ยอดขายก็ตก หนูหมดหนทางแล้วจริงๆค่ะ และในตอนนั้นเองครับ ก็มีเสียงหนึ่งสวนขึ้นมาอย่างไม่มีที่มา นี่นะหรือ เสียงคร่ำครวญของนักรบในศตวรรษที่ 21 ช่างน่ารำคาญเสียจริง จะบอกอะไรให้นะ หญิงสาว เจ้าไม่ได้กำลังสู้กับยักษ์ แต่เจ้ากำลังเผชิญหน้ากับโรมในยุคของเจ้า จักรวรรดิที่ไร้รสนิยม ใช้แต่ขนาดและอำนาจเพื่อบดขยี้ความงามที่แท้จริง ฮั่นแน่ ในที่สุดท่านก็มา และแล้ว ในวินาทีที่น้องมะลิกำลังจะยอมแพ้ และไปสมัครงานออฟฟิศ ที่ปรึกษาที่เป็นตัวแม่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ได้จุติลงมาผ่านสัญญาณ Wi-Fi การต่อสู้ครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว น้องมะลิก็งงเป็นไก่ตาแตกสิครับ ถามกลับไปด้วยเสียงสั่นๆว่า ใครคะนั่น โรมอะไรเหรอ คือกระแสก็เป็นแค่บริษัทใหญ่ที่ขโมยไอเดียกันหน้าด้านๆ ฝั่งเจ๊คลีโอก็สวนกลับทันควัน ชี้เป้าไปที่จุดอ่อนของน้องมะลิเลยครับว่า ฟังข้านะมะลิ พวกมันไม่ได้ขโมยไอเดียของเจ้า เพราะสิ่งที่เจ้าทำมันลึกซึ้งกว่านั้น แต่ตัวเจ้านั่นแหละ ที่กลับเอาของล้ำค่าไปวางขายราวกับมันเป็นแค่สินค้าเสื้อผ้าลดราคาตลาดนัด ข้าเห็นโฆษณาของพวกมันแล้ว ฉาบฉวย ว่างเปล่า แต่ของของเจ้ามันแข็งแกร่งดุจหินแกรนิตแห่งอียิปต์ แล้วเจ้าเอามาไปซ่อนไว้ทำไม คิดได้ยังไงกัน อุ้ย เปิดมาก็ฟาดเลย เจ๊คลีโอเขาทำการบ้านมาดีครับ วินิจฉัยเป๊ะๆว่าจักรวรรดิกระแสขายเสื้อผ้าที่เป็นแค่เปลือก แต่สยามไหมทองของน้องมะลิ มีของดีมีแก่นแท้ที่จะเป็นตำนานได้ น้องมะลิก็เลยถามกลับไปอย่างคนหมดหวังว่า แล้วหนูควรทำยังไงดีคะท่าน ของที่หนูมีมันจับต้องไม่ได้ มันเล่ายาก ราชินีเลยโยนคำถามแรกที่คมกริบกลับไปว่า นั่นแหละคือสุดยอดอาวุธของเจ้า ไหน เรื่องราวของเจ้ามันเป็นยังไง ในมุมมองของเจ้าลองเล่ามาสิ น้องมะลิก็ตอบไปตามสไตล์ของเด็กจบใหม่สายบริหารเลยครับ ท่านคะ คือสยามไหมทอง เป็นแบรนด์ที่ใช้วัสดุผ้าจากไหมไทยแท้ มาออกแบบให้ร่วมสมัย เหมาะกับคนรุ่นใหม่ค่ะ เราเน้นเรื่องคุณภาพ เท่านั้นแหละ เจ๊คลีโอถึงกับกุมขมับแล้วเบรกหัวทิ่มเลย หยุด พอ นี่เจ้ากำลังอ่านสไลด์ present งานให้ข้าฟังหรือ น่าเบื่อ นั่นไม่ใช่เรื่องราว นั่นมันคือรายการส่วนผสม ราชินีอย่างข้าจะบอกให้ เรื่องราวคือสิ่งที่ทำให้หัวใจเราเต้นรัว ฟังนะ ตอนที่ข้าปกครองอียิปต์ ข้าไม่ได้บอกใครว่าข้าคือผู้บริหาร ข้าประกาศว่าข้าคือเทพีไอซิสจุติ ข้าเชื่อมตัวเองเข้ากับตำนานในสายเลือดของพวกเขา นั่นต่างหากคือเรื่องราว จงเลิกขายผ้าไหม แล้วเริ่มขายตำนานของผ้าผืนนั้นซะ เข้าใจหรือยัง พอเจอไม้แข็งเข้าไป น้องมะลิก็ยกปัญหาโลกแตกข้อต่อไปขึ้นมาอ้างทันที ท่านราชินีคะ แต่หนูไม่มีเงินจ้างดารา ไม่มีเงินจัดงานใหญ่ๆ เปิดตัวอลังการเหมือนเขา หนูจะเล่าเรื่องของหนูให้ใครฟังได้ยังไงคะ ได้ยินแบบนั้นคลีโอพัตราถึงกับหัวเราะลั่น ก็จะสวนกลับไปด้วยบทเรียนที่แพงที่สุดว่า <laughs> เจ้ายังคิดแบบพ่อค้าหาบเร่ แต่เจ้าต้องคิดแบบราชินี ใครบอกเจ้าว่าเจ้าต้องจัดงานที่ใหญ่ที่สุด เจ้าต้องจัดงานที่ตราตรึงที่สุดต่างหาก เจ้าคิดว่าพรมที่ข้าใช้ซ่อนตัวไปพบซีซ่า มันทอจากดิ้นทองคำฝังเพชรหรือไง ไม่เลย แต่มันคือความคิด คือความกล้า คือการแสดงที่พลิกเกมอำนาจโดยไม่ต้องจ่ายเงินสักแดงเดียว จำคำข้าไว้ คุณเอ้ย บทเรียนมาเต็ม ไม่ใช่การตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทุ่มเงิน แต่คือการออกแบบประสบการณ์ที่คนจะจำไปจนวันตาย เจ๊คลีโอ เขากำลังจะมอบแผนการตลาดฉบับตัวแม่ให้มะลิแล้ว แต่มะลิก็ยังติดอีกเรื่องครับ เลยถามไปว่า แล้วเรื่องคนดังในเน็ตล่ะคะ หนูไม่มีเงินจ้างพวกเขารีวิวหรอก มาถึงตรงนี้คลีโอพัตราก็ให้คำแนะนำที่ปิดเกมว่า อินฟลูเอนเซอร์นะหรือ พวกทหารรับจ้างที่สู้เพื่อเงินน่ะ คำแนะนำของข้าคือ จงเลิกคิดถึงคนพวกนั้นซะ แล้วเริ่มมองหาคณะทูตของเจ้า พันธมิตรที่สู้เพื่ออุดมการณ์ ข้าไม่ได้จ้างซีซ่า แต่ข้าสร้างพันธมิตรกับเขา เจ้าต้องหาคนที่อินกับตำนานของเจ้าจริงๆ เข้าใจนะ ชัดเจนครับ เลิกเปย์เราเริ่มสร้างทีม และนี่คือแผนปฏิบัติการ 3 ขั้นที่เจ๊คลีโอมอบให้ สยามไหมทองเอาไปฟาดกับจักรวรรดิกระแสให้หน้าหงาย ขั้นที่ 1 ปลุกผีคัมภีร์สยามไหมทอง เอาล่ะ น้องมะลิ เจ๊เขาบอกให้เริ่มเขียนตำนาน ไม่ใช่แค่ประวัติบริษัทน่าเบื่อน่าเบื่อบนเว็บ แต่เป็นเรื่องราวที่อ่านแล้วขนลุก อาจจะชื่อว่าตำนานไหมจันทรา เรื่องของหมู่บ้านลับแลที่ทอผ้าใต้แสงจันทร์เท่านั้น เวอร์เวอร์เข้าไว้ คนชอบ น้องมะลิได้ฟังก็ตาเป็นประกายเลย ท่านแนะนำตำนานไหมจันทราเหรอคะ ฟังดูขลังมากเลยค่ะ คลีโอพัตราก็ย้ำกลับไปสั้นๆ แต่หนักแน่นว่า แน่นอน เพราะมันคือเรื่องราวไม่ใช่ส่วนผสม คัมภีร์นี้จะเป็นหัวใจของทุกอย่างที่เจ้าจะทำต่อไป โอเค part แรกจบไป ปั้นน้ำเป็นตัว เอ้ย ปั้นเรื่องราวให้ขลังเข้าไว้ แล้วขั้นต่อไปละเจ๊ เห็นว่ามีปาร์ตี้ ขั้นที่ 2 จัดงานราตรีไหมจันทรา เราจะไม่จัดแฟชั่นโชว์ มันน่าเบื่อ เราจะจัดพิธีกรรมครับ เป็นงานเลี้ยงดินเนอร์ลับๆ ในคืนเดือนเพ็ญ เชิญคนแค่ 20 คนพอ แต่ต้องเป็น 20 คนที่ตัวจริงเสียงจริง มะลิก็ถามต่ออย่างตื่นเต้นว่า แล้วหนูจะเชิญใครบ้างดีคะคลีโอพัตราก็ให้ list ตัวท็อปมาเลยครับ ในทัศนะของข้าจงคิดถึงคณะทูตของเจ้า อาจารย์อนงค์นักประวัติศาสตร์ผ้าตัวแม่ คุณเชอปราง ศิลปินสุดตีสท่านทูตวัฒนธรรม คนที่แค่ขยับปาก ก็มีคนฟังมากกว่าคนดังที่เจ้าพูดถึงเป็นพันเท่า แม่เจ้า คิดภาพตามแล้วขนลุก ทุกอย่างในงานก็ต้องคุมโทนนะน้องมะลิ กลิ่น เสียง รสชาติ บัตรเชิญ ต้องเล่าเรื่องไหมจันทราทั้งหมด น้องมะลิก็ยังอดหวั่นๆไม่ได้ เลยถามไปอีกว่ามันจะ work จริงๆเหรอคะ เอาน่าเจ๊เขาคุมเกมอยู่ จบจากปาร์ตี้ลับๆแล้วยังไงต่อครับ ขั้นที่ 3 ตั้งพรรค เอ้ย สถาปนาคณะทูตแห่งสยาม คืนนั้นล่ะน้อง คือจุดเริ่มต้นไม่ใช่วันลดราคา แต่คือวันที่เจ้าตั้งพรรคการเมืองของตัวเอง เอ้ย สถาปนาคณะทูต พอเจออาจารย์อนงค์อย่าพุ่งเข้าไปบอกว่าอาจารย์คะ ช่วยรีวิวหน่อยค่ะ ไม่ ต้องเข้าไปแบบนอบน้อม อาจารย์คะ หนูอยากฟื้นฟูลายผ้าโบราณชิ้นนี้ หนูขอคำชี้แนะจากอาจารย์หน่อยได้ไหมคะ ทำให้อาจารย์แกคันไม้คันมือ อยากลุกขึ้นมาปกป้องมรดกของชาติ ส่วนคุณเชอปราง เอาผ้าที่ย้อมใต้แสงจันทร์ไปให้เลย แล้วบอกว่าคุณเชอปรางคะ ดิฉันเชื่อในตัวตนของคุณ นี่คือผ้าในตำนานของเรา คุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้ค่ะ พันธมิตรที่แท้จริง เขาต้องการอิสระไม่ใช่คำสั่ง แล้วคอยดู เวลาคนเหล่านี้พูดถึงสยามไหมทอง มันจะไม่ใช่การรีวิว แต่มันคือการประกาศศักดาที่ทรงพลังกว่ากองทัพคนดังรับจ้างทั้งปวง เอาล่ะ มาถึงฉากไคลแม็กซ์ น้องมะลิกำลังจะส่งอีเมลหาอาจารย์อนงค์น้องมะลิกลืนน้ำลายดังเอื้อกแล้วเริ่มพิมพ์ เรียนอาจารย์อนงค์ใจเย็นน้องเอาอีกทีอย่าไปกลัว แล้วมะลิก็รวบรวมความกล้าพิมพ์ต่อไปด้วยเสียงสั่นๆ หนูชื่อมะลินะคะ หนูมีเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าไหมของคุณยาย ที่อยากจะขอคำปรึกษาจากอาจารย์ค่ะ เย่ส่งไปแล้ว ทีนี้ก็นั่งรอชะตากรรมสวยๆได้เลย แต่พอส่งเสร็จความกังวลก็กลับมาอีกครั้ง น้องมะลิเลยถามขึ้นมาลอยๆว่า ท่านราชินีคะ มันจะได้ผลจริงๆเหรอคะ โลกของท่านกับโลกของข้ามันต่างกันเกินไป แค่ปลายนิ้วโฆษณาของกระแสก็ไปถึงคนเป็นล้านแล้ว แต่หนู และนี่คือคำสอนปิดท้ายจากราชินีแห่งอียิปต์ครับ ประโยคที่ทุกคนควรฟังให้ดี จงฟังข้าให้ดีมะลิ เทคโนโลยีอาจเปลี่ยน แต่หัวใจของมนุษย์มันไม่เคยเปลี่ยน ความงาม เรื่องราว ความจริงใจ สิ่งเหล่านี้เป็นอมตะ โรมอาจจะสร้างถนนได้ทั่วโลก แต่โรมมันสร้างพีระมิดไม่ได้ เพราะพีระมิดไม่ได้สร้างจากอิฐ แต่สร้างจากความเชื่อและตำนาน จงเชื่อในตำนานของเจ้า จำคำของข้าไว้ แล้วท่านก็ย้ำประโยคสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดว่า อำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากขนาด แต่มาจากเรื่องราวที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ บริษัทกระแสอาจจะผลิตเสื้อขยะได้100 ล้านตัว แต่พวกมันสร้างตำนานของเจ้าไม่ได้แม้แต่เพียงหนึ่งเดียว จงใช้มันเป็นอาวุธซะ เรื่องราวของมะลิเพิ่งเริ่มต้น แต่บทเรียนนี้ชัดเจนแล้วครับ ไม่ว่าโรมของคุณจะเป็นใคร จะเป็นคู่แข่งตัวเป้ง หนี้บัตรเครดิต หรือเสียงในหัวที่คอยบอกว่าแกทำไม่ได้หรอก จงจำไว้ว่าคุณมีอาวุธที่ทรงพลังที่สุดอยู่ในมือ นั่นคือเรื่องราวของคุณเอง และวันนี้คือวันที่คุณจะเริ่มเล่ามัน